สวัสดีครับ ร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแนะนำนะครับเป็นถังอบนะครับถังอบเป็ดอบไก่อบหมูแดงนะครับ เป็นรุ่นที่ว่าใช้แก๊สก็ได้นะครับหรือจะใช้ถ่านก็ได้นะครับคือถ่านเตาอั้งโล่นะครับไปวางไว้เราก็จะมี อุปกรณ์ก็คือมีแผ่นกระจายความร้อนวางทับให้อีกทีหนึ่งนะครับคุณลูกค้าใช้แก๊สก็สะดวกนะครับหรือจะใช้ถ่านก็ได้บางคนอารมณ์อยากใช้ถ่านกลัวว่าแก๊สจะเหม็นแต่จริงๆนะครับแก๊สไม่เหม็นหรอกครับแก๊สไม่เหม็นนะครับแถมสะดวกด้วยนะครับไม่ต้องมานั่งจุดเตาถ่านแล้วก็ไม่ต้องมานั่งเติมถ่านนะครับแต่ว่าใช้ถ่านก็ได้ครับเพราะเรามีช่องสำหรับเติมถ่านสะดวกสบายคือลูกค้ามีอยู่รายหนึ่งนะครับก็เขาก็ไปสั่งที่อื่นมาแต่เขาไม่มีช่องเติมถ่านนะครับซึ่งเขาจะวุ่นวายมากเลยทำไม่ได้นะครับก็เลยมาชอบที่ร้านเรานะครับก็คุณลูกค้าชมคลิปดูก่อนนะครับสนใจก็โทรเข้ามาสั่งได้นะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับ ชมคลิปนี้แล้วถ้าเกิดชอบช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับก็เชิญชมคลิปได้นะครับเชิญครับ ครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับ ในคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำนะครับเป็น ถังอบ เป็ดไก่นะครับอบหมูแดงนะครับตัวนี้ใช้ได้ทั้งแก๊สและเตาถ่านนะครับกรณีที่ใช้ ตัวนี้เดี๋ยวมาดูรายละเอียดนะดูรายละเอียดเพื่อเป็นการตัดสินใจไว้เป็นการตัดสินใจลูกค้านะครับรุ่นนี้เป็นถังขนาด200 ลิตรนะครับถังซึ่งเราทำจาก ซิงค์นะครับทำจากซิงค์ไม่ใช่เหล็กนะฮะทำจากซิงค์ซิงค์นี่จะทนกว่าเหล็กนะครับแล้วก็ หนากว่าด้วยนะครับรุ่นนี้ก็มีฝาปิดนะครับฝาปิดเดี๋ยวเราจะยกขึ้นให้คุณลูกค้าดูนะครับ ฝานะครับฝา นี่ครับ เดี๋ยวมาดูด้านในนะครับมาดูด้านในนะครับด้านในของถังนี้นะครับเราจะเชื่อมเป็นเหล็กนะครับรอบๆนะครับเป็นเหล็กเส้นรอบๆเลยนะครับ คือ เวลาปิ้งเนี่ยจะไม่โดนเตาด้านล่างนะครับเพราะว่าเราปิ้งอยู่ข้างๆนะครับถ้าเกิดว่าเราจะไม่ใช้แก๊สแบบนี้นะครับเราก็เอาแก๊สออกครับใช้เป็นเตาถ่านนะครับส่วนถังนี่นะครับด้านล่างที่เห็นเป็นรูด้านล่างนู่นเลยครับอันนี้นะครับเป็นรูที่น้ำมันออกนะครับเราก็เอาภาชนะรองตรงใต้รูนั่นแหละครับเพื่อจะไม่ให้เลอะเทอะอันนี้เรา ทดสอบไปว่าเราใช้แก๊สก็ได้นะครับใช้แก๊สแบบนี้นะครับใช้แก๊สแบบนี้นะครับ ตัวแขวนนะครับ ตัวแขวนสแตนเลสนะครับ แขวนพวก ไก่ พวกหมูแดงนะครับเป็นขอเกี่ยวแบบนี้นะครับถังนี่จะเป็น2ชั้นนะครับสังเกตที่ดำๆนี่จะเป็น2ชั้นสามารถยกออกได้นะฮะเนี่ย ยกออกเป็น2ชั้นได้เพราะว่าเวลาขนย้ายนะครับ ส่วนด้านบนนี้นะครับ ส่วนด้านบนนี้นะครับ ครับมาดูด้านข้างนะครับเราจะมีตัวปิดเปิดเนี่ยทั้งหมด2ช่องนะครับ ช่องใหญ่นี่ครับเปิดเพื่อ กรณีที่ว่า เวลาเราใส่เตาถ่านลงไปนะครับใส่เตาถ่านลงไปทีนี้ถ่านหมดเราจะเติมถ่านยังไงนะครับจะเติมข้างบนเนี่ยมัน ก็สูงเกินไปนะครับเราก็เปิดตรงนี้นะครับเราก็เอาถ่านใส่นะครับแล้วเราก็ปิด นะฮะปิดตรงนี้นะครับส่วนข้างล่างนะครับที่เห็นข้างล่างนี้นะฮะข้างล่างนี้สำหรับใช้พวกเตาแก๊สนะครับ เอาเตาแก๊สใส่นะครับเปิดตรงนี้นะครับ ช่องเอาเตาแก๊สออกได้เนี่ย นะฮะ ถ้าใส่ข้างบนนี้เตาแก๊สใส่อย่างนี้นะครับใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เวลาปิดเนี่ยสังเกตมันจะโดนตรงนี้ไหมครับเราก็ต้องยกขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ให้หัวเตาแก๊สเนี่ยออกมาด้านนอกนะครับเราก็เสียบสายไปนะครับก็คือ โรงงานทำไว้ให้แบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับก็สะดวกนะครับแล้วก็มาอีกอันหนึ่งนะครับ นี่ กรณีถ้าขนย้ายนะครับขนย้าย เราก็ยกทีละชั้นนะครับ นี่ครับ สามารถยก ชั้นแยกได้นะครับเพื่อสะดวกในการเกิดกรณีเรา ไป ย้ายสถานที่นะครับเราก็ใช้ลักษณะแบบนี้นะครับ สำหรับลูกค้านะครับถ้าสนใจนะครับถ้าสนใจก็โทรสั่งเข้ามานะครับเราก็จะจัดส่งให้คุณลูกค้าทั่วประเทศเลยนะครับเราก็จะส่งเวลาส่งเนี่ยเราจะส่ง ทีละชั้นนะครับทีละชั้นส่งให้ลูกค้าเพื่อความสะดวกในการขนย้ายนะครับก็สนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับ